สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เราจะต้องมาตรวจโควิดด้วยตัวเองเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ
มี สำลีแหย่เข้าจมูก แล้วก็มีน้ำยาตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีแท่นตรวจนะคะตัวนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าหัวสำลีอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อจะเลือกโอเคเราก็ต้องแกะอย่างนี้นะคะ เราจะต้องใช้ไม้สำลีตัวนี้ค่ะปั่นลงไปในจมูกทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า รอบค่ะ เริ่มกันเลย แล้วก็เราเอาไม้สำลีตัวนี้นะคะ จุ่มลงไป จุ่มลงไปในน้ำยาค่ะ นี่นะคะ
นี่นะคะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ จับเวลาหน่อย
แปดโมงห้าสิบตอนนี้ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็ประมาณ
สิบแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเทสนี้ออก แล้วก็เราจะจุ่มอันนี้ลงไปแทน โอ้ย เจ็บจมูก หลังจากที่เราแช่น้ำยาตัวนี้ไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วอะค่ะ เราเอาออกแล้วก็เราต้องแช่ตัวแถบตัวนี้ค่ะ
ประมาณไม่เกิน ไม่เกินสิบนาทีนะคะ ผลก็จะออก
นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็เราก็เอาตัวลูกศรเนี่ยค่ะ จุ่มลงไป โอเค เราจะได้แล้ว นี่นะคะ นี่คือเก้าโมงตรงนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอตัวนี้ค่ะ รอประมาณเก้าโมงสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลของตัวนี้เป็นสีอะไรนะคะ ทิ้งไว้เลยค่ะ ตั้งไว้
เดียวนะคะ ถ้าแถบสีฟ้าขึ้นสีเดียว แปลว่า negative ผลเป็นลบค่ะ แต่ถ้าขึ้นสองขีดก็คือเป็น positive นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการเทสโควิด ด้วยตัวเอง บ๊ายบาย